อาวุโสโอเคต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะ คันนี้เล็กกระทัดรัด ตอนออกใหม่ราคาเกือบ 800,000 วันนี้เหลือแค่เพียง 229,000 บาท กับ Ford EcoSport ตัว Titanium นะคะ คันนี้เนี่ยขายแล้วไม่ขายทิ้งอย่างที่บอกนะ มีเนี่ยรับประกันดูแลให้ลูกค้าตลอดการใช้งานเลย สามารถเอาเข้ามาปรึกษาเอาเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าดูแลกับเราได้ตลอดอายุการใช้งานนะคะ เปิดประตูปุ๊บหย่อนตูดนั่งได้ปั๊บเห็นปะเฮ้ยมันนั่งสบายเหมือนนั่งเก้าอี้ดูลักษณะขาที่วางนะคะ เราวางขาแบบนี้เลยเหมือนนั่งเก้าอี้ค่ะ ไม่ต้องย่อตัวนะคะ แล้วก็กุญแจแค่นี้ใส่กระเป๋า push start ได้เลย เลขไมล์คันนี้แค่ 108,070 กิโลนะคะ นี่นะ โอ้โห เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ ดึงปุ๊บแค่นี้เลย นะ นี่แล้วก็มีแจ้งเตือนทุกอย่าง ไม่ต้องกลัวลืมใด ๆนะคะ เพราะว่าเขา ออกในหน้าจอให้เราเรียบร้อยแล้ว ด้านบนนะคะเผื่อไปเที่ยวดอยๆ ไปเที่ยวดอยกับเพื่อนนี่เปิดได้นะคะ แล้วก็ที่นั่งด้านหลังนะคะ มีที่วางแขนให้ด้วยแล้วเนี่ยคนหน้าก็มีที่วางแขน สะดวกสบายมีที่พักแขนนะคะ ขึ้นลงสะดวกอย่างที่บอกแค่หย่อนขาปุ๊บเท้าถึงพื้นเลยจ้า นี่นะ ของคนนั่งด้านหลัง เปิดมาปุ๊บ พาไปเที่ยววัดกันเนี่ยได้เลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ เห็นไหม ที่นั่งคนด้านหลังก็กว้างขวางค่ะ ไม่ติดศีรษะนะคะ ศีรษะระยะห่างระหว่างศีรษะกับเพดานนะประมาณนี้เฮ้ย ถ้าฉันเกษียณแล้วฉันไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ย ฉันว่าอันนี้เนี่ยเหมาะตอบโจทย์ไปแอววัดหนูนี่นะคะ แล้วด้านหลังนะคะ นี่สุขใจวัยเกษียณไม่ต้องก้มให้เมื่อยค่ะ เนี่ยค่ะปึ๊บนี่ เก็บของได้ วันนี้ป้าจะไปซื้อต้นไม้นะคะเอาต้นไม้วางได้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็มีตัวกันเด้งนะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ แบบ 60 40 สีมันเป็นสีดำนะคะ ก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ นี่นะ แล้วก็แบบนี้เลยสำหรับอาวุโสโอเคท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาอยู่ อยากได้รถไว้ใช้สักคันหนึ่งเพื่อไปเที่ยวกับเพื่อน ไปหาหมอไปโรงพยาบาลขึ้นลงสะดวกลุกนั่งสบาย คันนี้เลยค่ะ Ford EcoSport จดทะเบียนเมื่อปี 2014 หรือว่า 2557 นะคะ คันนี้ 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ